คุณผู้ชมครับนี่คือเอกสารของศาลฎีกานะครับที่มีคำสั่งให้ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ปล่อยตัวชั่วคราวนางแดงสิริสอนนะครับจำเลยที่2ในข้อหาบุกรุกป่าสงวนนะครับแล้วถูกจำคุกทั้งสามีด้วยนะฮะจำนวนทั้งหมด30 ปีและเมื่อสารภาพแล้วลดโทษเหลือคนละ15 ปีนะครับวันนี้สองตายายคู่นี้นะครับได้รับอิสรภาพด้วยวงเงินประกัน 500,000 บาทครับ วันที่ 7 มกราคม 2557 ศาลฎีกาได้มีคำสั่งให้ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่ 2 คือนางแดงสิริสอนหลังจากปล่อยตัวนายอุดมผู้เป็นสามีมาเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2556 ปีที่ผ่านมาจากกรณีเข้าไปเก็บเห็ดในป่าสงวนแล้วถูกฟ้องในคดีบุกรุกป่าและตัดไม้จำนวน 72 ไร่โดยเหตุที่รับสารภาพเพราะเข้าใจว่าถูกฟ้องคดีเก็บเห็ดแล้วถูกจับแต่กลับกันตรงกันข้ามเป็นคดีที่มีโทษสูงต้องจำคุก 30 ปีและจากการรับสารภาพจึงถูกลดโทษเหลือคนละ 15 ปีวันนี้สองสามีภรรยารับโทษมาแล้วคนละ 1 ปี 8 เดือนโดยนางแดงเพิ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาล่าสุดอยู่ในสภาพอิดโรยและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับความไม่เป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐ
เสียใจหลายๆ จนว่าปากบ่ออกหมดแล้วค่ะ
คิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย เขาบกพร่องไหมครับ ในความเป็นจริงแล้วเราแค่ไปเก็บเห็ดอย่างเดียว
ค่ะ เจ็บแต่เฮ็ดบ่รู้จักอิหยัง
ก็ ยืนใจเลยว่าผมไปเก็บเห็ด ว่าแม่นมันสิเป็นโทษ ปรับไหมไปจั่งซี้นะผมก็เลย โมโหบ่ทราบว่ามันสิเป็นลักษณะมาแบบนี้ ว่าแม่นคดีเก็บเห็ดนี่มันสิบ่เป็นจั่งซี้อันนั่นหนังสือผมก็บ่ได้ ครับ แล้วผมก็บ่อ่านหนังสือบ่ออก
ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการสิทธิ์และอาสาสมัครพิทักษ์ความยุติธรรมสมชาติมัทุจัดมองคดีของสองตายายที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมมาตั้งแต่ต้นจากพฤติกรรมและอาชีพคงไม่มีปัญญาไปบุกรุกป่าสงวนตัดไม้ถึง 72 ไร่แน่นอนจึงตั้งข้อสังเกตว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้อาจมีนายทุนใหญ่เส้นสายดีมีอำนาจมืดอยู่เบื้องหลัง
ดูรายละเอียดแล้วว่าเอ๊ะลักษณะนี้มันเหมือนกับ ความผิดต่างๆที่เกิดจากคนกระทำผิดที่บุกป่าเนี่ย ไม่สามารถจับได้ แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็เหมือนโยนใส่แพะเลย ถามว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนี่มีเจตนาอะไรหรือไม่เราอันนี้เป็นเพียงตั้งข้อสังเกตอันหนึ่ง เพราะจำ ทุกๆอย่างเนี่ยความผิดต่างๆเนี่ย ไม่ว่าอาชีพอะไรแล้วแต่นะหรือว่าหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หากเกิดกระทำผิดเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยมักจะรู้เห็นเป็นใจความผิดทุกอย่างนะถ้าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถ้าไม่รู้เห็นเป็นใจไม่เปิดไฟเขียวด้วยนะทำไม่ได้
ขณะที่นายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บอกกับทีมข่าวว่าจะเดินหน้าช่วยเหลือสองตายายให้ถึงที่สุดหลังจากนี้จะไปร้องเรียนที่กองปราบปรามและปปช.ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติโดยมิชอบข่มเหงรังแกคนจนจนต้องรับโทษหรือเป็นแพะรับบาป
ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนในครั้งนี้ แล้วก็ เราก้าวต่อไปเราจะไปที่กองปราบปราม เพื่อให้พนักงานสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับผู้บุกรุกป่า ตัดไม้ 72 ไร่ตัวจริง นอกจากนี้แล้วก็ยังให้สืบสวนสอบสวนเนี่ยให้ทางปปช.ทำการสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่รัฐว่าได้กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือไม่ ส่วนสำคัญ ส่วนคดีตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าศาลฎีกามีข้อเท็จจริงหมดแล้ว ผมไม่ห่วงเลยครับว่า ผลในที่สุดคดีจะเป็นอย่างไร เพราะขณะนี้ศาลฎีกามีข้อเท็จจริงหมดแล้วเรื่องของสำนวนการสืบสวนสอบสวน อันที่2มีพยานเอกสารหลักฐาน อันที่3การตั้งข้อกล่าวหา และที่สำคัญก็คือ จำเลยทั้งสองเนี่ยไม่รู้หนังสือ แล้วก็ให้การสดๆร้อนๆไม่มีทนายความ ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนในศาลชั้นต้น เพิ่งแต่งมาในชั้นอุทธรณ์ แล้วก็ชั้นฎีกาของผมเนี่ยมาวันที่ 7 พฤศจิกายน 2556 แล้วก็มาปล่อยตัว ของตัวจำเลยที่2ในวันที่ 7 มกราคม 257 รวม 2 เดือนเต็มพอดีฮะ คือเดือนแรกเนี่ยที่มาทำก็ได้ปล่อยตัวคนหนึ่ง อันที่2ก็ได้คนหนึ่งก็รู้สึกก็สบายใจที่มีส่วนช่วย ผมในฐานะประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ช่วยมาในด้านช่วยสังคมเนี่ยมาประมาณ7 ปีแล้ว เริ่มตั้งแต่คดีเณรคำมาที่เป็นที่รู้จักกัน แล้วก็มาช่วยในคดีนี้ ไม่มีค่าตอบแทนใดๆครับ เราช่วยด้วยใจแล้วก็จะพยุงความยุติธรรมต่อไป หากท่านใดไม่รับความเป็นธรรมก็พยายามติดต่อมาแล้วกันครับ
สภาพของสองตายายยังเสียขวัญกับเรื่องที่เกิดขึ้นและต้องถูกจำคุกไร้ความเป็นธรรมโดยเฉพาะนายอุดมวันนี้เท้าทั้งสองข้างบวมเดินไม่ได้โรคอื่นรุมเร้าส่วนนางแดงวอนขอความเห็นใจและถามหาความยุติธรรมเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐไปกระทำกับคนจนดังเช่นคดีของตนเองอเนกพลพิโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรรายงานครับ